ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ วันนี้เราจะมา เรียนรู้เรื่องการเล่นคอร์ด การเล่นคอร์ดที่ ถ้าเราจับได้หนึ่งคอร์ดมันจะขยายไปได้หลายคอร์ดทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดรายละเอียดนี้จะเขียนให้ดูข้างหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ สมมุติเราจับคอร์ด D นะครับ เราเลื่อนมาหนึ่งช่องครับ เราก็คอร์ด D เราก็เลื่อนไปเป็น อย่าง A B C D เราก็เลื่อนไปเป็น E นะครับ E ข้ามมาเฟสหนึ่งเป็นเป็น E ครับ เห็นไหม จับเหมือนเดิมนะครับจับเหมือนเดิม ทำให้เราจับคอร์ดได้ไม่เยอะแต่ขยายไป ได้หลายคอร์ดนะครับมีประโยชน์มากครับนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยค่อยฝึกฝึกทีหลังตามที่ ลงบนหน้าจอให้ดูครับ อย่างเช่นตัวนี้ D ตัวนี้ก็ E ส่วน E กับ F นี่ไม่ต้องข้ามเฟส ไม่ต้องข้ามเฟสนะครับ E กับ F นี่มันจะติดกันนะครับ D E F นะครับส่วน G G ก็ข้ามไปหนึ่งเฟส G ครับ G ครับ ทีนี้ เริ่มต้นด้วย A G แล้วก็ข้ามไปอีกเฟส A นะ A นะครับ นะครับทีนี้เราลองมาดู D นะครับ ตัวนี้ ดี เซเว่น ดี เซเว่น D E E เซเว่น นะครับเห็นไหม E กับ F ต่อติดกันนะครับ F นะครับ F ต่อไปก็ G นะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูคอร์ดอื่นสิ สมมติว่า F นะครับเราจับ F ลักษณะการจับนี่คือเรา เราจะได้หลีกเลี่ยงจับนิ้วใช้คาโปนะครับถ้าจับนิ้วแบบนี้ ปวดปวด นอกจากเราจับบ่อยๆเราถึงจะชินนะครับแต่ มันจะปวดแล้วก็จับยากสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ก็แนะนำให้จับแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ F ต่อไป G นะครับ G แล้วก็เลื่อนมาข้ามหนึ่งเฟสนะครับ หนึ่งแล้วก็ G นะครับ F จับเหมือนเดิมครับแต่ว่ากลายเป็น G แล้วทีนี้ G G ครับ ทีนี้ G แล้วก็หมดนะครับเริ่มจาก A ทีนี้ครับข้ามหนึ่งเฟสอีก หนึ่งแล้วก็ A นะครับ A A นะครับ B ส่วน B กับ C นี่จะติดกันติดกันนะครับไม่ต้องข้ามเฟสนะครับ B กับ C จับแบบเดิมนะครับ B ตัวนี้กลายเป็น C นะครับ C เห็นไหมครับง่ายไหมครับเพื่อนๆ F G A B C นะครับ ทีนี้ ทบทวนนะครับ D เห็นไหม ปกติ D จะจับคาโปด้วยนะครับแต่ว่า อันนี้เพื่อนๆฝึกใหม่ไม่ได้เจ็บมือเราจับแบบง่ายก่อนนะครับ แต่เวลา ดีดสายแต่ละสายเราก็ เว้นเว้นไว้นะครับไม่ใช้ไม่ดีดนะครับ D นะครับ E ถ้า E กับ F ไม่ติดกันครับติดกัน E F นะครับ F แล้วก็ G ใช่ไหมครับ G เหมือนกันทุกคอร์ดครับเหมือนกันทุกคอร์ด ส่วนคอร์ดอื่นนั้นต้องจับ นี่ครับ E minor E minor นะครับ E minor ต่อไปอะไรนะครับ F minor ครับ E กับ F ต่อกันนะครับ F minor นี่ครับ F minor แล้วก็ทาบคาโปใส่นะครับ F minor นะครับ G ครับ G ข้ามมาหนึ่งเฟสเหมือนกัน G G minor ครับ เห็นไหมครับจับคาโป คาโปแต่คาโปนี้น้องๆเพื่อนๆต้องฝึกฝึกนานนะครับ ฝึกบ่อยๆนิ้วจะได้มีมีพลังจะได้แข็งครับ ถ้าเรา ใหม่ๆนี่จะใช้จับยากนะครับคาโป คลิปนี้สั้นๆครับ สั้นๆอ่าอย่าลืมดู ดูข้างล่างนะครับผมจะเรียงให้ดู A B C D E F G นะครับ เรียงให้ดูนะครับถ้าติดกันก็คือไม่ต้องข้ามเฟสนะครับ จะจะเขียนให้ดูให้มันติดกันไม่ต้องข้ามเฟสจึง D D นะครับ E E กับ F นี่ติดกันไม่ข้ามเฟสติดอย่างนี้นะครับ ไม่ข้ามหนึ่งเฟส จะเขียนให้ดู ทำแบบนี้ได้ทุกคอร์ดที่เพื่อนๆน้องๆเล่นนะครับแบบนี้เราจะ ขยายคอร์ดได้มากถ้าเราเล่นหกเจ็ดคอร์ดนี้ขยายคูณออกไปเลยครับคูณสี่คูณห้าไปหมดได้เป็นร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ